มาแล้วครับผมล็อตสุดท้ายแล้ว หมดแล้วหมดเลยกับ Nissan Kicks e-Power ส่งท้ายปีจัดโปรโมชั่นให้จุๆเลย แถมฟรีสเกิร์ตรอบคัน หรือประกันภัยชั้น 1 มูลค่า 20,000 บาท ออปชั่นจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ มาพบกับเซลฟิลนะครับผมวันนี้ฟิลมี Nissan Kicks e-Power ตัวรองท็อปนะครับ 3 คันรวดเลยนะ จัดโปรโมชั่นส่งท้ายปี ออปชั่นน่าใช้มากๆ ดีไซน์สวย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ คันนี้เป็นเจ้า Nissan Kicks e-Power เลขไมล์ 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม ออปชั่นของเขาเนี่ยรู้กันอยู่แล้วเนาะฟิลรีวิวลงไปแล้วเนาะคันนี้เป็นสีส้ม orange สวยๆเลยนะครับ เป็นสีพิเศษ ถ้าออกป้ายแดงเนี่ยเพิ่มค่าสีมูลค่าหมื่นกว่าบาทนะลูกค้า คันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ กระจังหน้าตัดด้วย piano black สีดำสวยๆเลย ออปชั่นโลโก้ Nissan เนี่ยซ่อนเซ็นเซอร์เบรกฉุกเฉินเตือนก่อนชนไว้ให้นะ แล้วก็ไฟหน้าเป็น LED เรียบร้อยนะครับ มีไฟ daytime มีอะไรเรียบร้อยเนาะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED นะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กจากโรงงานนะครับ ปัดเงารมดำสวยๆเลยขอบ 17 นะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องอาราวิว 360 องศานะครับ มีด้านหน้าแล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองข้างเนาะ ไฟเลี้ยวจะเป็น LED เรียบร้อยแล้ว e-power บอกชัดเจน ดีไซน์บอกเลยว่าสวยหรูมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ 499,000 บาทลูกค้า ออปชั่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะกุญแจอัจฉริยะเนาะ ด้านในของเขานะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นโทนสีดำ ได้เบาะหนังมาให้เรียบร้อยเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับผม เบาะตัวนี้สะท้อนความร้อนอย่างดีเลย กระจกภายในนี่ออกแบบมาดีไซน์เนี่ยเก็บเสียงได้ดีมากกระจกคันนี้นะครับ ออปชั่นเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันเรียบร้อย กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะ พวงมาลัยเป็นแบบ V shape ลูกค้า มาพร้อมระบบ Multi Function นะครับผม ระบบ Cruise Control มีให้แล้วเนาะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับวัดรอบอะไรนะครับต่างๆ หน้าจอของเขาเนี่ยนะครับเครื่องเสียงเนี่ยต่อ Apple CarPlay Android ได้นะครับผมตัวนี้เนาะเกียร์ของเขาเป็นหัวเกียร์โฉมแรกเนาะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับไม่มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เพราะว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะค่า maintenance ก็จะ save ลงมาอีกนะลูกค้านะดีไซน์ของเขาสวยมากๆเนาะส่วนของด้านหลังคันนี้นะครับผมบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายมากๆเนาะเดี๋ยวนั่งให้ดูกว้างขวางนะครับผมแล้วก็ยังมีช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ2จุดเลยนะครับ เป็น USB ให้นะแล้วก็ยังมาพร้อมกับคาร์ซีทให้ด้วยนะครับผม เบาะสามารถพับได้ 40 60นะครับ rack ด้านหลังสามารถเพิ่มเติมได้ลูกค้าเผื่อลูกค้าอยากเอาไปขนของอะไรเนาะ แต่งเติมได้เลยนะครับในส่วนของด้านท้ายของเขานะครับ ไฟท้ายออกแบบมาโฉบเฉี่ยวนะ ไฟท้าย LED ด้วยเนาะด้านหลังเนี่ยบรรจุของได้เยอะมากๆ ใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้ 3-4 ใบเลยลูกค้านี่นะครับด้านท้าย ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่12 โวลต์นะครับ ช่วยระบบไฟต่างๆเนาะเปิดอะไรต่างๆเนาะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปะยางนะครับ ผมให้มาออปชั่นสวยหรูเลยนะครับผมคันนี้ เรารับประกันโครงสร้างให้บอดี้ให้ 100%ว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับ บอกเลยเราเป็นศูนย์ Nissan ดีออโต้นะ คันนี้ฟิลตั้งราคาขายนะครับผมราคาหน้าร้านเขาขายกัน 500,000 กว่านะคันนี้ฟิลจัดโปรโมชั่นให้เลย เลขไมล์30,000 กว่าโล คันนี้เอาไปเลยพิเศษ 529,000 บาท แถมฟรีสเกิร์ตรอบคัน หรือประกันภัยชั้น 1 มูลค่า 20,000 บาท เดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ มาดูในส่วนของอีกคันหนึ่งนะครับผม คันนี้เป็น Nissan Kicks e-Power ตัวสีส้ม orange รุ่นเดียวกันเลยลูกค้า คันนี้จะต่างจากตัวแรกก็คือเข็มไมล์เนาะ เข็มไมล์เนี่ย 70,000 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวฟิวพาไปดูนะครับผม ออปชั่นอะไรดีไซน์อะไรเหมือนกันทุกอย่าง โครงสร้างสวยเดิมเหมือนกันทุกอย่างนะลูกค้า แค่เลขไมล์คันนี้จะใช้งานเยอะกว่าเนาะ เดี๋ยวฟิวลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ทุกคันเลยเรามีการตรวจรถโดนใจนะครับผมนี่สแกนได้เลยลูกค้าว่าคันนี้ว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะ ตัวนี้ตรวจประมาณ 270 กว่าจุดเลยลูกค้า รับประกันเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเลยว่ารถคันนี้จะโดนย้อมแมวอะไรมานะครับ เพราะว่าเราเป็นศูนย์ Nissan เรารับประกันให้ลูกค้าทุกคันทุกแบรนด์นะครับผมเดี๋ยวมาไปดูเข็มไมล์กันนะครับเรียวๆเลย เข็มไมล์คันนี้อยู่ที่ 70,000 โลนะ นี่นะครับ ราคาคันนี้ฟิลบอกเลยว่าไม่ต่างจากตัว 30,000 เนาะใครมาดูก่อนได้ก่อนนะได้เลือกก่อนนะลูกค้าคันนี้เอาไปเลยราคาพิเศษเลยนะ 519,000 บาท ต่างกันหมื่นเดียว ฟรีอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะ มาอีกคันหนึ่งคันนี้จะเป็นสีเทาเมทัลลิกสวยๆเลยนะ คันนี้เป็นตัว V เหมือนกัน เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้จะเยอะหน่อย 90,000 กว่าโลนะครับ แต่ราคาพิเศษ ราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ ออปชั่นอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กันนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 99,000 กิโลเท่านั้นเนาะ รุ่น Nissan Kicks ทั้ง 3 คันนี้นะครับผมเป็นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะครับ เอาแค่พลังงานของเครื่องยนต์มาปั่นกระแสไฟเติมน้ำมันเลย ไม่ต้องไปหาชาร์จนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาชาร์จเนาะลูกค้าเนาะใครใช้รุ่น Nissan Kicks รุ่นนี้อยู่โฉมนี้อยู่ สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้ว่ามันใช้งานดียังไง ออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมประหยัดน้ำมันไหมนะ รุ่นนี้เขาเคลมมาอยู่ที่ 27 โลลิตรเลยทีเดียวนะลูกค้า อัตราเฉลี่ยเนาะฟังโปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้กันเลยนะครับผมโปรโมชั่นในเดือนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ลูกค้าจัดได้ล้นเลย จัดได้ 600,000 กว่า ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับ ก่อนออกไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พิเศษหน่อยเปลี่ยนให้ 2 รอบ ซื้อแพ็กเกจ safe safe ให้มูลค่า 5,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับรถสไลด์ด้วยพ่วงรถสไลด์ให้อีกฟรีอีกนะครับผมแล้วก็ยังมีแพ็กเกจของ Nissan มอเตอร์เพราะว่า 3 คันเนี้ยที่เราเอามาเนี่ยเป็นรถของ Nissan มอเตอร์นะครับผมเป็นรถผู้บริหารใช้เนาะก็ยังมีแพ็กเกจแม็กซี่17 รายการที่ควบคุมเครื่องยนต์อะไรไฟต่างๆให้นะครับผมจากมอเตอร์เลย แล้วก็รับประกันตัวรถให้อีก 1 ปี 25,000 โลโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ แล้วก็ยังมีฟรีสเกิร์ตรอบคันหรือประกันภัยชั้น 1 มูลค่า 20,000 บาทนะค่างวดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่างวดเริ่มต้นผ่อน 8,000 ลูกค้า ฟรีดาวน์เลยนะ บอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงสวยนะครับ เหลือ 3 คันสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยนะ ใครสนใจนะ สามารถติดต่อหาฟิวได้ เบอร์โทร 0644494803 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ขึ้นได้เลย หรือว่าโทรปรึกษาฟิวได้นะครับ ก็วันนี้ฟิวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่ขึ้นตามด้านบนนี้นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ